เป็นการพบกันระหว่างอันดับหนึ่งเซียนรักชาติ พบอันดับสองเซียนโปรแกรมนะครับณัฐพร เซียนโปรแกรม เดินก่อนครับ เซียนรักชาตินะครับทำท่าตั้งเป็นทรงดาว เล่นเป็นสามตัวเรียงครับเซียนรักชาติ เซียนโปรแกรมก็ตั้งต่อครับ จังหวะนี้ก็ต่อลงไปครับ เป็นรูปมาตรฐานมังกรหยกนะครับพบสามตัวเรียง รูปนี้ปกติก็จะเดิน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ แล้วทิ้งล่มนะครับแต่ตัวโปรแกรมนะครับ ชอบเล่นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เสมอเหมือนกันครับ แต่หมากคว่ำนะครับเป็นรองนะครับ คนก็เลยนะครับไม่นิยมเล่นกัน เสียรักชาตินะครับไล่กิน ปิดครับ ไปครับ จังหวะนี้หมากหงายนะครับต่อสองครับ กินคนละสองตัว มีโอกาสเสมอกันนะครับ รักชาติไล่กิน เซียนรักชาติของจริงนะครับ เป็นเซียนจริงครับไม่ใช้โปรแกรม กระดานแรกเสมอกันไปนะครับ มาดูกระดานที่สองครับ เซียนรักชาติเป็นฝ่ายเดินก่อน เซียนโปรแกรมตัดข้างครับ จังหวะนี้ค้ำสูง ตรงนี้ก็เป็นการมาเข้ารูปนะครับ ตัดหน้า ไปครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ครับ ธรรมดาครับ ตรงนี้ ดูจังหวะนี้นะครับ ชัดเจนครับ โปรแกรมนะครับ ชอบเดินนะครับ คนปกติจะไป เก้าสิบสาม ครับ ตรงนี้หมากคว่ำทำงานครับ ก็ต่อธรรมดานะครับ ความไล่กินครับ หงายสวนครับ กิน กินกินครับ ตรงนี้หมากคว่ำนะครับ เอาเสมอง่ายๆก็เดินมาเลยครับ เข้าตาสอง หมากหงายไปเข้ากินสามสิบเอ็ด จะเสมอล้อกันนะครับ แต่ถ้ามุดมานะครับ ยี่สิบสอง สิบแปด ตรงนี้ได้เสียนะครับ แต่เบียดกับคนนะครับ สนุก แต่โปรแกรมน่าจะไม่ไหวนะครับ ศิลักชาติบอก ดูจังหวะนี้นะครับ หมากหงายไม่เข้ากินด้วยครับ เข้าตาสามสิบสองนะครับ ตรงนี้เป็นแต้มแปลกนะครับ ต้องหยุดคิดเลยนะครับ เอาฮอตมารับ มาดูปลากันครับ เสียรักชาติไล่ครับ ออกเบี้ยไหม ยังไม่ออกครับ ยื้อกันนะครับ เจอโปรแกรมต้องรีบตัดเสมอนะครับ ลากไปลากมาพลาดได้ ไปแล้วครับ หมากคว่ำเริ่มไหลครับ ถ้าเป็นคนเดินนะครับหมากคว่ำเป็นต่อนะครับ หมากหงายไม่ให้ไป ลงเบี้ยไหมครับ เซียนรักชาตินะครับลงเบี้ย โดนไล่กิน ถ้าเดินเบี้ยมาเสมอนะครับเอาเซียนรักชาติไม่ยอมครับเอาฮอสไปกัน ยุ่งแล้วครับเบี้ยไปตัว ดูจังหวะนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้เสร็จเลยครับเดินเบี้ยนะครับจังหวะเผลอครับ เรียบร้อยนะครับเบียดกับโปรแกรม เสร็จจนได้ครับ